ท่านผู้ชมกลับมา The People Show ในช่วงนี้เรามักจะได้ยินถ้าพูดถึงเรื่องของการให้เงินทำงานเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเออคนก็สนใจเรื่องของการลงทุนกันเยอะนะฮะแต่ก็ต้องศึกษาดีๆ
ค่ะ
เพราะว่ารายละเอียดเชิงลึกเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
จะไปลงทุนเองความเสี่ยงสูงนะฮะ high risk high return
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจำนวนไม่น้อยเลยนะฮะเขาก็ไว้วางใจ บริษัทจัดการหลักทรัพย์นะฮะ
ค่ะ
ก็คือลักษณะของกองทุนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ต้องเลือกที่มีความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
แล้วก็มีประสบการณ์ที่สำคัญที่สุด เวลาถ้าเราอยากจะไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีพันธมิตรระดับโลกนะฮะกองทุนต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ล่าสุดฮะผมอยากจะพาไปดูงานนี้นิดหนึ่งอันนี้ก็เหมาะนะฮะคือ จากประสบการณ์ตรงของผมเลยนะผมก็ลงทุนผ่านบลจนี้เหมือนกันนะฮะเราก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ดีนะฮะเวลาเราจะลงทุนอะไรเพราะเงินเราหายากแล้วแหละเราอยากจะสร้างก่อให้เกิดรายได้เราก็ต้องดูให้ดีนะฮะอย่าง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
BBLAM เนี่ยเขาจัดงานนี้ขึ้นมาร่วมกับพันธมิตรด้านการลงทุนระดับโลกนะฮะจัดงาน BBLAM Investment Forum Global Market Opportunity and the Rise of Asia เขาก็นำเสนอโอกาสการลงทุนแล้วก็ร่วมแบ่งปันมุมมองการลงทุนแบบเจาะลึกเลยนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยนะฮะทุกท่านฮะคุณพีรพงษ์จิระเสวีจินดาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร BBLAM ก็กล่าวนะครับ ว่างานนี้ BBLAM Investment Forum จริงๆก็จัดต่อเนื่องมาทุกปีนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เรื่อยมา จนกระทั่งปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าหลังจากนั้นอย่างที่ทราบกันดีมีโควิดไง นะฮะเขาก็เลยหยุดชะงักไปประมาณกว่าสามปีอะ ซึ่งการจัดงานครั้งเนี้ยก็โอ้โหร่วมมือกับพันธมิตรด้านการลงทุนในต่างประเทศเยอะเลยนะฮะ โอ้โหถ้าบอกชื่อนี่คนลงทุนก็รู้จักกันละ
ค่ะ
Allianz Global Investor เอ เอ็กซ์ เอ Investment Managers Fidelity International Invesco Nomura Asset Management และ Wellington Management นะฮะนี่คือพันธมิตรนะฮะเพื่อนำเสนอโอกาสการลงทุนให้แก่นักลงทุนหลังจากที่โควิดเนี่ยตอนนี้ก็ซาไปละทำให้ BBLAM ได้มีโอกาสกลับมาจัดงานนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งการร่วมจัดงานในครั้งนี้เนี่ยก็ได้นำเสนอมุมมองด้านการลงทุนจากทั่วโลกนะฮะก็ได้พบปะกับลูกค้าเพื่อนำเสนอโอกาสและมุมมองการลงทุนต่างๆ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้มีเป้าหมายว่าต้องการให้มีความรู้ความเข้าใจนะฮะในเรื่องของการลงทุนโดยต้องมองกันแบบระยะยาวโดยเฉพาะเป้าหมายของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อการเกษียณอายุ หรือเป็นการออมเพื่อให้กับลูกให้กับทายาท ซึ่งก็จะต้องเน้นย้ำนะฮะในเรื่องของการลงทุนให้ประสบผลสำเร็จในระยะยาวแบบยั่งยืนต่อไปฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ การจัดงานของ Investment Forum เนี่ยนะฮะเราก็จะเป็นถือว่าเป็นเวที Forum ที่ ร่วมกับทางพันธมิตรทางด้านการลงทุนของเราที่ต่างประเทศนะฮะนำเสนอโอกาสการลงทุนให้กับนักลงทุนของเรา เพื่อต้องการให้ทางนักลงทุนเกิดความมั่นใจว่า BBLAM มิตรแท้ตลอดเส้นทางการลงทุนนะครับซึ่งสินทรัพย์ต่างๆของปีที่แล้วเผชิญความขาดทุน ซึ่งเราเองต้องยกขอใช้โอกาสในฟอรัมครั้งนี้นะครับ ให้นักลงทุนนะครับสามารถที่จะเกิดความมั่นใจเพื่อการลงทุนให้มองยาวๆนะฮะเพื่อไปนำไปสู่ความสำเร็จในการลงทุนนะครับซึ่งจะลดเป้าหมายของแต่ละท่านไม่ว่าจะต้องการเพื่อการเกษียณก็ดี หรือการออมเพื่อให้กับทางลูกหลานอะไรต่างๆนะครับซึ่ง วัตถุประสงค์การจัดงานนี้ก็หวังว่าจะได้บรรลุเป้าหมายนะครับและลูกค้าก็ได้ นำสิ่งดีๆนะครับเอาไปนะฮะนำไปการลงทุนครับอย่างอุ่นใจอย่างมั่นใจครับกับ partner ของเราทุกท่านครับ
นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆให้แก่นักลงทุนไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
นักลงทุนกับนักเก็งกำไรเพราะเก็งกำไรเนี่ยซื้อปุ๊บโอ้ยต้องขึ้นต้องขึ้นต้องขึ้นแต่ถ้านักลงทุนเนี่ยเนี่ยก็ระยะยาวๆก็วางแผนให้ตรงกับเป้าหมายของแต่ละคนนะฮะใช่
อา คนละแบบ ค่ะ ไม่เครียดค่ะ